นี่ฮะ วันนี้แอดมินได้ไปลองชิมเมนูช็อกมิ้นท์ที่ร้านกาแฟ แห่งหนึ่งแล้วกัน แถวตลาดพูนทรัพย์ นะฮะตรงปทุมธานีนะฮะ ตรงที่ว่ามีร้านแต่งเครื่องเสียงรถอุปกรณ์อะไหล่รถอะไรต่างๆ เพราะว่าเอารถไปใส่ จอ นะครับ เอาไปใส่จอ นะ พอดีเอารถไป turn แล้วก็เปลี่ยนรถใหม่เป็นรถ ซี อาร์ วี มือสองนะครับ ซี อาร์ วี มือสอง นะ Gen สาม เอา Vios ปี สองพันสิบห้า ไป turn สองแสน เอาขายนะครับ เอาขาย สองแสนสองหมื่น เพราะว่าราคา มันลดลง เพราะว่าท้ายโดน ชน เขาก็เลยราคามันก็เลยลดลง ปกติมันจะ สองแสนห้าหมื่น ประมาณนั้น นะ สองแสนห้า สองแสนหก ประมาณนั้น แต่ว่ารถโดนชนท้ายก็เลยเหลือ สองแสนสองหมื่น นะครับ ก็เอาไปติดจอ จอก็ประมาณ แปดพัน แล้วก็รวมลำโพงก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าลำโพงรถ มันซื้อมากับรถแล้วมันเสีย ก็เลยต้องเปลี่ยน นะ เพื่อความ สะดวกนะครับในการเดินทางนะ จะได้ ดู จี พี เอส ดูอะไร แล้วก็ ลูกโตแล้ว ลูกเริ่มโตแล้ว แล้วก็ ให้ลูกได้นั่งสบายๆนะครับ ก็เลยต้องไปเปลี่ยนจอ เปลี่ยนรถ นะ ก็ปรากฏนั่นแหละ ร้านตรงชั้นบนศูนย์อาหารนั่นแหละนะครับ ก็มีขายช็อกมิ้นท์ราคา หกสิบ กว่าบาท บางคนถามไปกินที่ไหน ไปกินที่ไหน คือที่ไหนก็มีขายนะแอดมินว่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆ แอดมินว่ามีขายหมดแหละ นะ ก็ปรากฏกินดู รสชาติเหมือนยาสีฟันเลยครับท่านผู้ชมครับ เหมือน เหมือนดูดยาสีฟัน เหมือนอย่างที่ เศรษฐาเขาว่าเลยเหมือนกินยาสีฟันเลยรสมิ้นท์ นะฮะ โอ้โห แหมแทบพุ่งอะครับ ใครยังไม่ลองกินตอนนี้ไปลองได้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกร้านก็จะเลิกขายนะ เมนูหักหลังเพื่อนเนี่ย เมนูเพื่อนไม่ครบเนี่ย นะ เออ ไอ้ที่ไอ้ด้อมส้มมันแบนเนี่ยนะครับ เขาขายกันเต็มประเทศนะครับ ใครไม่ขายก็ช่างเขาเถอะฮะ นะ แต่ตอนนี้ขายดีครับ นะ ปรากฏว่าไอ้มินไปลองเสร็จปุ๊บ ก็มีคนอยากลองตามเลยตอนนี้ บอกอยากต้องไปลองบ้าง ต้องไปลองบ้าง <laughs> นะคือปกติไม่เคยกินเลยนะไอ้ช็อกมิ้นท์นี่นะครับก็กินแต่โกโก้ช็อกช็อกโกแลตโกโก้ธรรมดา นะพอเห็นได้ข่าวว่าเอ๊ะมันรสชาติมันจะเป็นยังไงวะช็อกมิ้นท์ พอกินเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละ แหมนี่มันยาสีฟันชัดๆ คือมันต้องคนๆนะถ้าใครกินแล้วมันแบบอันเนี้ยกินแปลกๆก็คนเอา เอาช็อกโกแลตอะกดๆลงไปแล้วก็คนๆๆหน่อยเออพอกินได้ นะครับ เออแต่ไอ้กาแฟส้มเนี่ย รสชาติยิ่งไม่ไหวนะ คือมันกาแฟทั้งกาแฟทั้งส้มผสมกันเนี่ยมันเคยกินแล้ว รสชาติไม่ไหวจริงๆคือปกติก็ไม่กินกาแฟดำอะไรอยู่แล้วอะนะครับกาแฟมันจะรสเฝื่อนๆขมๆอะใช่ไหม เออ แล้วมายิ่งผสมกับส้มอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทั้งขมทั้งหวานทั้งอะไรก็ไม่รู้ นะครับอันนั้นน่ะยิ่งแปลกประหลาดใหญ่เลย กาแฟส้มใครเป็นคนคิด นะฮะ เออเมนูหักหลังเพื่อนเมนูเพื่อนไม่ครบ นะครับ เออจริงๆแต่ปกติแอดมินกินในนี่นะกิน ไม่ได้กินน้ำกาแฟน้ำอะไรพวกนี้หรอกนะครับปกติกินแต่น้ำเปล่า นะ แล้วก็กินพวกน้ำอัดลมที่ว่า ไม่มีน้ำตาล แค่นั้นเองนะครับเวลา มันจะได้สดชื่น เวลาขับรถ นะ เออ อ่ะใครกินแล้วบ้างครับรสชาติเป็นไงมารีวิวให้ฟังกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ